กู้เงินธนาคา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รย้อนฝันอยากเป็น
สวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม
พ่อมูลแม่
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ
ประกัน
มาพบกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ
ซื้อขายแท็กเตอร์มือสอง
บริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับ มีความยินดีครับสำหรับวันนี้
เมา
มาอัปเดตที่หน้าร้านอีก
ยอดหมุนเงิน
หนึ่งคันนะครับผม
ทัน
L4508 นะครับบิวปรับสภาพใหม่ทั้งคันนะครับ
เต่าคำต้องไกลบ้าน
บิวปรับสภาพเก็บรั่วซึม
ว่าขับรถลอง
เก็บรายละเอียดเก็บสีใหม่ทั้งคันนะครับผมตอนนี้ บิวสวยๆเลยนะครับ
กันสี่ล้อโฟวิน
เปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นนะครับคันนี้อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่เปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะครับสำหรับท่านใด มองหารถไถนะครับรถไถขนาด รุ่นกลางนะครับ L4508 45 แรงม้าเครื่องยนต์4สูบครับ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับ
ดูเครื่องดิ
บิวเก็บสภาพให้สวยๆเลยนะครับ สำหรับท่านใดสนอกสนใจนะครับติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนี้เลยครับ 0803839789 ครับ 0840483799 ครับ รับแลกเปลี่ยนที่เทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับท่านใด มาดูระบบ ไหลเวียนน้ำนะครับระบบระบายความร้อนนะครับผม
น้ำนิ่งมาก ไม่มี
ตัวนี้ก็ น้ำก็ปกตินะครับ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันครับ บิวปรับสภาพให้ใหม่ ทั้งคันนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเหมือนรถใหม่เลยครับ
เครื่องไอไม่ไอนะครับ
สำหรับท่านใดกำลังมองหานะครับรถไถไว้ใช้งานนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ L4508 เครื่องไม่ไอนะครับน้ำไม่ดันนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยทั้งคันนะครับ
เยี่ยมเลยนะครับ
249,000 บาทครับราคานี้จะส่งฟรี300 กิโลเมตรนะครับ ดูรถตัวจริงได้ที่ สาขาหนึ่งครับที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ข้างหลังโซ่ข้างน็อตโซ่ข้าง สลัก เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม ชุดโซ่ข้างชุดปรับโซ่ข้างเปลี่ยนใหม่ยางเปลี่ยนใหม่4เส้นเลยนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับส่งฟรี300 กิโลเมตรครับผม สามารถดูรถตัวจริงได้ที่สาขาหนึ่งครับที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับอุปกรณ์3ชิ้นครบมือครับดันหน้าผ่านหลังโรตารี่ส่งฟรี300 กิโลเมตรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอ ที่นำเสนอไปครับผมอันนี้เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ของแถม5รายการมีให้เหมือนเดิมครับ เบียร์1ลังน้ำอัดลม1ลังข้าวสาร1กระสอบนะครับอ๋อตอนนี้ไม่ได้เป็นข้าวสารนะครับตอนนี้จะเป็น ชุดเต็นท์นะครับ ชุดเต็นท์2ชุดนะครับ เต็นท์สนาม2ชุด น้ำเปล่า10แพ็คแล้วก็ผลไม้1กระสอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิม บริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับผม
ความเป็นอยู่
สวัสดีครับ
เข้าสู่ดินรนต่อไป รออีกบ่นานดอกเด้อ คงได้เจอฝันที่วาดไว้ ขอบคุณที่อยู่ข้างกาย เด้อเมียอาย เป็นแรงใจยามท้อ